อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะฮ์อัศศอลาตุวัสสลามอะลามันลานบียะบะดะฮ์ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเฉลย Meem 3 คำถามใน EP ที่ 3 นะครับ คำถามที่ 1 ใครคือพระเจ้าของท่าน กอไก่อัลลอฮ์ขอไข่พระยาโฮวา คอควายพระศาสดา งองูพระพรหมนะครับคำตอบนี้ไม่ยากนะก็คือกอไก่นะครับพระองค์อัลลอฮ์นั่นเอง ข้อที่ 2 ด้วยกับอะไรที่ทำให้รู้ว่ามีผู้สร้าง กอไก่กลางคืน ขอไข่ดวงอาทิตย์คอควายกลางวันงองูถูกทุกข้อ คำตอบนี้ก็ไม่ยากนะครับนั่นก็คืององูทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเครื่องยืนยันว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างหมดเลยก็คือถูกทุกข้อนั่นเอง ข้อที่ 3 ครับท่านจะพิสูจน์ว่ามีผู้สร้างได้อย่างไร ท่านจะพิสูจน์ว่ามีผู้สร้างได้อย่างไรกอไก่พิสูจน์ด้วยความเชื่อ ตามบรรพบุรุษ ขอไข่พิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ คอควายพิสูจน์ด้วยการพิจารณาสิ่งถูกสร้างว่ามีจุดเริ่มต้น และก็งองูพิสูจน์ด้วยการบอกเล่าต่อๆกัน คำตอบนะครับก็คือคอควายครับพิสูจน์ด้วยการพิจารณาสิ่งถูกสร้างว่าทุกอย่างนั้นมีจุดเริ่มต้นแปลว่าต้องมี ผู้เริ่มนั่นก็คือพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง นะครับใครก็ตามที่ตอบถูกทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์ครับเดี๋ยวมี ของขวัญให้ อาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันมีคุณค่านะครับได้ทั้งความรู้และได้ทั้งของขวัญด้วยเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์